จุดเริ่มต้นของคีรีวงกตเราที่เราทำกลุ่มท่องเที่ยวแบบเมื่อก่อนจะทำแบบเป็นอาชีพเสริมนะครับ เมื่อก่อนทำไร่นะครับ มีการรวมกลุ่ม มีการศึกษาดูงานจนจนรวมกลุ่มกันได้ แต่เรายังไม่มีแขกนะครับ แต่เรายังไม่ท้อเพราะต้องหาความรู้เพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ จนมาถึงปีห้าแปดเลยครับ จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ เนื่องจากบริบทของในหมู่บ้านนะครับ ทั้งพื้นที่ธรรมชาติด้วย แล้วก็เป็นจุดห่างไกล แล้วเป็นที่ภูเขาที่เดียวของเมืองจังหวัดอุดร หรือเป็นปอดของโลกก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มันมีเริ่มมีเครือข่ายสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับ มีการสื่อสารนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นการออกโฆษณาหรือออกทีวีครั้งแรกนะครับ ในของดีเมืองอุดร นั่นคือจุดเปลี่ยนของคีรีวงกตหลักๆนะครับ เรามีทั้งสองรูปแบบนะครับ ทั้งพัก ทั้ง one day trip ทั้งแบบไปกลับนะครับ โดยเริ่มต้นทริปที่ สิบโมงไม่เกินเที่ยง เรามาถึงศูนย์บริการในการจองไว้แล้วนะครับ เราก็จะมี อี แท็ก นะครับนำท่านลุยน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปถึงที่กินข้าวป่าที่น้ำตกนะครับ สามารถเล่นน้ำได้ด้วย ก็จะได้พบกับบรรยากาศอาหารกึ่งแบบโบราณนะครับกึ่งแบบพื้นบ้านนะครับ แต่เป็น standard อยู่นะครับ เพื่อเป็นไฮไลท์นะครับ มีแก้วไม้ไผ่ถ้วยไม้ไผ่นะครับ มีไก่ย่างบุฟเฟ่ต์ส้มตำเป็นบุฟเฟ่ต์มีปลาเผา มีแกงส้มมัจฉาใส่นางตานีนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเราเลย แล้วมีข้าวในกระบอกผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เบื้องต้นครับ เราก็มีการศึกษา มีการเรียนรู้ในเอาอุปกรณ์เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างอย่างไม้ไผ่นะครับ ที่เราจะตัดเป็นอุปกรณ์ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทุกวันเลยก็ว่าได้ ทำทั้งแก้วทั้งช้อนนะครับ แต่เราจะอยู่กับเขาได้ยังไงนะครับ เรามีการศึกษามาว่ากอไผ่ ตัดนี่ กอหนึ่งก็ไม่มีมีไม่กี่ลำนะครับ ที่เราจะสามารถที่ใช้ในระบบการท่องเที่ยวนะครับ ได้ขนาด เราก็ตัดให้เท่าเอวนะครับ หลังจากนั้นเขาจะแตกลูกออกหน่อมาเอง แล้วก็ตัดถัดไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาตัดต้นเดิมในปีต่อไป ต้นกล้วยนะครับ อันนี้เป็นสำคัญมากเลย คือเราใช้ วัสดุจากเขาเรียกว่าหยวกกล้วยนะครับ แล้วก็ใบตอง อันนี้ก็ใช้ทุกวันเลยนะครับ การตัดเราก็ไปการศึกษามา ก็ตัดให้เหลือประมาณสักครึ่งศอกนะครับ แล้วก็หันหลังมาเดี๋ยวเขาจะโตขึ้นมาอีกสามเดือนก็จะกลับกลับไปตัดต้นเดิมได้ ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยที่จะไม่มีวันหมดเลยนะครับ ถ้าเราเราทำในในบริบทประมาณนี้นะครับ
แก้วไม้ไผ่เด้อเฮ็ดไม้แช่ไปหน้า
เมนูหลักๆนะครับที่เป็น standard ก็คือไก่ย่าง อันนี้ก็จะทำพิเศษหน่อยคือใช้ปีกบนของไก่นะครับที่ ที่ว่า ทั้งตัวไก่น่าจะชิ้นนี้แหละครับอร่อยสุด แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเติมไม่อั้น แล้วไฮไลท์ที่สองก็คือ ส้มตำอันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับทั้งลาวทั้งอะไรตามสั่งได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ต่อต่อมาก็แกงส้มมัจฉานี่ก็ขาดไม่ได้ เราก็จะเกิดจากตัวนี้แหละครับ ใช้ ธรรมชาติมาขายในบริบทของชุมชนในวิถีชุมชน มาแบบปรุงแบบว่าให้ทานได้นะครับ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งอีสานทานได้หมดนะครับ นี่คือความโดดเด่นหรือความเป็นเอกลักษณ์ในอยู่กับธรรมชาติ สามารถเอาธรรมชาติออกมาขายได้ในมุมมองนะครับ ประมาณนั้นครับ ถ้าเป็นกลุ่มท่องเที่ยว เราจะมีหัวหน้ารถอีแต๊กซึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหัวใจหลักเพราะว่ามาที่นี่ต้องได้นั่งรถอีแต๊กลุยน้ำเขาเรียกว่าอีแต๊กล่องแก่งกินข้าวป่านะครับ กลุ่มที่สองอ่าสำหรับแม่ครัวทำอาหารนี่ก็ขาดไม่ได้ กลุ่มที่สามในบริบทนะครับ เราส่งเสริมกลุ่มอาชีพที่เป็นการแปรรูปสินค้าก็ได้แจกเช่นกล้วยแปรรูปต่างๆนะครับ มีกล้วยม้วนกล้วยตากแห้งกล้วยอบเนยเยอะแยะเลยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เพราะเราเป็นพื้นที่ป่า เรามีแขมไม้กวาดด้วย ในบริบทที่นี่เขาจะเก็บกันทุกปีทุกครอบครัว ใครทำมากก็จะเอาไว้ขายท่องเที่ยวได้อีกนะครับ นอกจากเหนือจากนั้นเป็นบริบทของป่านอกเหนือจากการทำสวนยาง ณ ปัจจุบันเรามีผลไม้ตามฤดูกาล มีทั้งเงาะนะครับ ทุเรียนก็เริ่มจะมี นะครับ ลองกองอะไรเยอะแยะเลยครับ ประมาณนั้นนะครับ กลุ่มบายสีนี้คือขาดไม่ได้แขกไปไทยมาต้องต้อนรับขับสู้เขาเรียกเนาะก็เพื่อเป็นกำลังใจของสำหรับทริปนอนหรือทริป ที่เกินสิบคนขึ้นไปนะครับที่มาเยี่ยมในคีรีวงกตในบริบทการบายสีสู่ขวัญเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นการต้อนรับของภาคอีสานที่ภาคกลางแทบจะไม่มีเลยหรือภาคใต้แทบจะไม่มีพวกนี้เขาจะชอบมากๆเราก็คือเห็นบริบทในส่วนนั้นก็มาดัดแปลงประกอบกับรูปแบบการท่องเที่ยวเพื่อให้มันเต็มรูปแบบแล้วก็ ให้มันได้ใจเขาเรียกว่าให้มันได้ใจให้เป็นจุดขายเพิ่มเติมของนักท่องเที่ยวที่มาแล้วต้องได้นู่นได้นี่ให้ประทับใจมากที่สุด
สาธุว่าสามสิบสองของเจ้า อยู่ เนื้อกายเจ้า อายุอายุวันนะสุขภละอายุวันโนสุขังพละ อายุ คนละก็เที่ยวละโก อายุมันก็ยืนเด้อ
มีหลายภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าภาคีของนักศึกษามหาลัยต่างๆนะครับก็เริ่มต้นจากธกสก็มีนะครับจากททก็มีหลักๆณปัจจุบันก็จะเป็นสายกลุ่มท่องเที่ยวส่วนการโฆษณาก็จะมีทุกช่องทีวีแล้วก็จะมีแฟนเพจหรือยูทูบเบอร์นะครับที่มาเที่ยวแล้วก็ทำเป็นช่องตัวเองอันนี้ก็สามารถที่เป็นการส่งเสริมไปในตัวโดยที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่ ประกอบ การท่องเที่ยวให้มันถูกหลักลักษณะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติได้แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สองอยู่แบบมั่นใจแล้วอย่างมั่นคงแล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับโดยวิถีไม่ให้เสียวิถีนะครับในการบริบทการท่องเที่ยวเชิงวิถีครับ ของกลุ่มการท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ทางตรงก็คือการรับจ้างในในบริบทคือสมาชิกทุกคน ส่วนทางอ้อมนะครับเราจะช่วยเหลือตั้งแต่ทุนการศึกษานะครับงานศพงานบุญต่างๆแล้วก็รวมถึงตำบลถึงอำเภอเลยเราก็จะอยู่ในช่วยในบริบทนะครับเป็นเงินนะครับหรือเป็นข้าวของบางส่วนหรือเป็นการทำงานให้กับชุมชนคือหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับอันนี้คือทางอ้อมนะครับให้ทุกครั้งนะครับในนามคำว่าท่องเที่ยวคีรีวงกตครับ ของเรามีอยู่สองทริปนะครับทริป one day trip ก็คือแบบไปกลับเริ่มเลยนะครับก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนักท่องเที่ยว มีสิทธิ์ได้ไม่เกินสี่ท่านหมายความว่าหนึ่ง สอง สาม สี่คือจ่ายรวมกันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้จะได้ ทั้งรถทั้งอาหารชุดในบริบทนะครับแต่ถ้าห้าคนกับหกคนขึ้นไปเขาจะคิดราคา หนึ่งพันแปดร้อย จากหกคนไปคิดหัวละสามร้อยนะครับรถกับอาหารเขาจะบวกเพื่อนแล้วก็เฉลี่ยให้เพื่อเพื่อให้ลงตัวมากที่สุดอันนี้ไม่มีปัญหาครับวันหนึ่งก็จะรับอยู่ประมาณ เกือบสองร้อยท่านนะครับสำหรับ one day trip อีกทริปหนึ่งเขาเรียกว่าทริปค้างคืนนะครับเราจัดให้หนึ่งวันหนึ่งคืนตัวนี้รวมอาหารในสามมื้อ พร้อมที่พักพร้อมกิจกรรมบายสีพร้อมทั้งขึ้นภูเขาถ่ายรูปมุมสูงเพื่อชมทะเลหมอกหรือมุมสูงสูงสวยๆ ช่วงยามเช้านะครับอากาศดีๆอีกหนึ่งทริปนะครับอันนี้ก็อยู่ในราคาเริ่มต้นถ้ามาคนเดียวนะครับจ่ายที่สองพันบาท สามคนจ่ายอยู่ที่ คนละพันห้านะครับสองคนนะครับสามคนพันสี่มันก็จะไล่ ขยับลงไปจนถึงเก้าร้อยบาทถ้าสิบคนขึ้นไป ของเรา เมื่อก่อนเราเริ่มกับเยาวชนเรามีอยู่แล้วนะครับเป็นเด็กนักเรียนนะครับเป็นการลำใบทรงใบสีนะครับส่วนมากณปัจจุบันนี้ใบสีอาจจะจะไม่ค่อยได้ทำนะครับในบริบทของครอบครัวนั้นอ่ะ เขาต้องมีลูกชายมีลูกสาวสามารถขับรถแท็กได้นะครับที่นี่ก็ไปรับจ้างในในส่วนนี้ก็ยังยังมีการส่งเสริมบทบาทเอามาช่วยในกลุ่มอยู่ครับประมาณนี้ครับ ที่มาเที่ยวคีรีวงกตนะครับหนึ่งต้องจองนะครับจองล่วงหน้าอย่างน้อยต้องมีหนึ่งวันช่วงหน้าเที่ยวที่สุดก็ ตั้งแต่ต้นฝนเลยนะครับ จนปลายหนาวหน้าแล้งเที่ยวได้ไหมเที่ยวได้เพราะตอนนี้มีการบล็อกน้ำให้เที่ยวทั้งปี นะครับเพื่อเป็นการเสริมรายได้เพราะว่าถ้าปล่อยน้ำไหลไปเลยก็จะขาดขาดน้ำเราก็จะมีแก่งให้ล่อง อ่าหน้าแล้งเรามีการบล็อกน้ำก็จะมีน้ำลุยได้ตลอดทั้งปีอาหารก็ยังเหมือนเดิมทั้งปีแล้วแต่คนชอบว่าหน้าฝนก็จะเขียวขจีทั้งภูเขาอ่าทั้งนาทั้งสวนยางมาหน้าแล้งหน่อยสวนยางผลิใบก็จะเป็นสี เขาเรียกว่าสีทองสีแดงออกไปนะครับเหมือนเหมือนต้นไม้เมืองนอกก็ได้บริบทได้บรรยากาศประมาณนึงนะครับ
ที่หมู่บ้านคีรีวงกตมี ที่ท่องเที่ยวมากมายนั่งรถอีแต๊กไปกินข้าวป่า แล้วก็ นั่งรถอีแต๊กไปดูทะเลหมอกค่ะ น้องอันอามขอเชิญ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่คีรีวงกตกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย